อ่าดูตัวอย่างที่สองนะคะ เขาจะให้ค่า อ่า ให้หาค่า อาร์ หนึ่ง เนาะว่า อาร์ หนึ่ง เท่าไหร่นะคะ ให้ค่า อาร์ สอง อาร์ สอง ก็ไม่ได้ให้มาเนาะ นะแต่ให้ค่าแรงดันตกคร่อม R อาร์ สอง มาแรงดันที่ตกคร่อมตัว อาร์ สอง ตัวนี้เนาะเท่ากับสิบห้าโวลต์นะคะแล้วก็ อาร์ สาม ให้มาหนึ่งร้อยโอห์มนะคะให้ค่ากระแส รวมของวงจรก็คือ ศูนย์จุดสองห้า แอมแปร์นะคะ แรงดันไฟฟ้าห้าสิบโวลต์นะคะที่เขาให้มานะคะอันดับแรกเนี่ยเราต้องมาหาค่า อาร์ สอง ก่อนนะวิธีทำ อาร์ สอง เท่ากับรู้อะไรกดสามเหลี่ยม นะ E I R นะหาค่า อาร์ สอง ก็คือหาค่า R เท่ากับ E หาร E หาร E สอง เนาะ หารด้วย ไอ ที E สอง เท่ากับ สิบห้า โวลต์หาร ไอ ที เท่าคือ ศูนย์จุดสองห้า แอมแปร์ ก็จะได้เท่ากับกดเครื่องคิดเลขนะคะหกสิบโอห์ม นะ ต่อมา หาค่า E สาม นะ E สาม ตรงนี้ นะ หาค่า E สาม เอามือปิด E เท่ากับอะไร I คูณ R I ในที่นี้มี I เดียว คูณ R ในที่นี้คือ อาร์ สาม I ก็คือ ศูนย์จุด สองห้า แอมแปร์คูณ อาร์ สาม ก็คือหนึ่งร้อยโอห์ม นะ กดเครื่องคิดเลขออกมาก็จะเท่ากับ ยี่สิบห้า นะ ยี่สิบห้าโวลต์ ยี่สิบห้าโวลต์อันนี้คือค่าอะไร นี่คือค่า E สาม E สาม นะ ต่อมา หาค่า E หนึ่ง นะ หาค่า E หนึ่ง นะ E หนึ่ง ก็คือแรงดันที่ตกความตรงจุดนี้นะ อ่า มันก็จะเท่ากับ นะ E T นะลบ นะ ลบ E หา E หนึ่ง ใช่ไหมก็จะเป็น E สอง บวก E E สาม นะ E T ก็คือห้าสิบโวลต์ นะ ลบ E สอง E สอง E สอง สิบห้า โวลต์บวกเท่าไหร่ E สาม ยี่สิบห้าโวลต์ นะ เอาสิบห้าบวกยี่สิบห้าก่อนนะก็จะได้ เท่าไหร่สี่สิบ ห้าสิบโวลต์ลบสามสิบสี่สิบ สี่สิบโวลต์นะ E หนึ่งก็จะเท่ากับ สิบโวลต์นะค่าแรงดันตกคร่อมตรงเนี้ยเนี่ยเท่ากับสิบโวลต์ นะ ต่อมา หาค่า อาร์ หนึ่ง นะอันนี้ อันนี้ E หนึ่ง E หนึ่งเท่ากับสิบโวลต์ นะ อันนี้ E สามตรงนี้เท่ากับ E สามเท่ากับ ยี่สิบห้าโวลต์ นะ หาค่า อาร์ หนึ่ง หาค่า อาร์ หนึ่ง นะ เอาเมจิก R นะเท่ากับ E หาร I นะ E หนึ่งหารด้วย I T นะ E หนึ่งเท่ากับ สิบโวลต์หาร I T ก็คือ ศูนย์จุดสองห้า แอมแปร์นะ กดเครื่องคิดเลขก็จะเท่ากับ นะสี่สิบโอห์ม นะสี่สิบโอห์ม ต่อมาหาค่า อาร์ ที นะค่าความต้านทานรวม อาร์ ที นะหา อาร์ ที ก็เท่ากับ E E T หารด้วย I I T E T คือ E T คือห้าสิบโวลต์ หาร I T ก็คือ ศูนย์จุดสองห้า แอมแปร์ ก็จะเท่ากับ สองร้อย โอห์ม สองร้อยโอห์ม อันนี้ อาร์ หนึ่ง เท่ากับเท่าไหร่สี่สิบโอห์ม อ่ะทีนี้เหลือหาค่า อาร์ สอง ใช่ไหม อาร์ สอง ใช่ป่ะรู้อยู่แล้ว อาร์ ที เนี่ย อาร์ ที อาร์ ที อาร์ ที ลบด้วย R อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สาม นะ อาร์ ที คือสองร้อยโอห์มลบ อาร์ หนึ่ง เมื่อกี้ได้ไหมสี่สิบโอห์มบวก อาร์ สาม หนึ่งร้อยโอห์ม ตรงนี้ก็จะได้เท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบโอห์ม นะสองร้อยโอห์ม สองร้อยโอห์มลบหนึ่งร้อยสี่สิบโอห์มก็จะเหลือเท่าไหร่ หกสิบโอห์มอันนี้คือค่า R อาร์ สอง นะ อืม ต่อมาหาค่า พี หนึ่ง พี สอง พี สาม และ พี ที พี หนึ่ง นะ พี หนึ่ง เท่ากับ อี หนึ่ง อี หนึ่ง ไอ ที อี หนึ่ง คือ สิบ โวลต์ คูณ ไอ ที เท่ากับ ศูนย์ จุดสองห้า แอมแปร์นะ เท่ากับเท่าไหร่ สองจุดห้า วัตต์ ต่อมา พี สอง เท่ากับ E อี สอง คูณ ไอ ที อี สอง เท่ากับ สิบห้า คูณ ศูนย์จุดสองห้า แอมป์ เท่ากับ สามจุดเจ็ดห้า วัตต์ นะ พี สาม เท่ากับ อี สาม คูณ ไอ ที เท่ากับ พี สาม ยี่สิบห้า คูณ ศูนย์จุดสองห้า แอมป์ เท่ากับ หกจุดสองห้า วัตต์ ต่อมา พี ที นะ ก็คือเอา พี หนึ่ง บวก พี สอง บวก พี สาม ก็จะเท่ากับอะไรอ่ะ สองจุดห้า บวก สามจุดเจ็ดห้า บวก หกจุดสองห้า เท่ากับ สิบสองจุดห้า พี ที เท่ากับ สิบสองจุดห้า วัตต์ อ่า โอเค